สวัสดีครับ วันนี้เรามาออกงานวันเกษียณครูครับ มาดูชุดเครื่องเสียงวันนี้เรา เอาอะไรออกมาบ้างครับ มีตู้ 10 นิ้วคูณ 2 แล้วก็ตู้เบส 15 นิ้วแถมครับ เราไปชมครับ
รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครู
เราตั้งสองฝั่งครับ อีกฝั่งหนึ่งอยู่ด้านนู้นครับ เราไปชมกันเลย ตรงกลางเราก็เสริม front ข้างหน้าครับ เพื่อให้เสียงครอบคลุมทั้งงานครับ นี้อีกข้างหนึ่งครับ เราไปดูเครื่องปรุง อันนี้ก็เป็นข้างหลังครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้